อ้าวทั้งหมดตามสบาย อ่ะเช้าวันนี้ ก็ขอทักทายกัน สี่วันเต็มๆนะ เช้าวันนี้ เดี๋ยวจะมาคลายเส้นหน่อยมายืดเส้นสักนิดหนึ่ง เรามีผู้ชำนาญการเรื่องการบริหาร นะแบบถูกวิธี นะครับนะอยากให้น้องๆจดจำท่ากายบริหารต่างๆเนี่ย นะ ที่เขาใช้เป็นจังหวะเป็นขั้นตอนนะเริ่มจากเบาก่อนมาหาหนักขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาจนนะเส้นเราเนี่ยมันจะได้คลาย นะยืดเส้นนี้สำคัญครับเรื่องเส้นเรื่องเอ็นเนี่ยนะ ถ้ามันตึงมากไว้
โอ้คน ไกลไปเหรอ มันใกล้เกิน โอ้มันไกล อันตรายรถตาเยอะ นะ เอาอยู่ตรงนี้แหละ กายบริหารแบบ ตำรวจ ทหาร ใครใครไหมใครใครไหม พี่ห้อยพี่ยาวครับเอาสวดให้พี่ยาวหน่อย มาแล้ว นะเห็นใจหน่อยผู้ฝึกหมดแรงแล้ว เอาการนับก่อน นะนับเป็นยก
กู้แน่เลยวิ่งยาวๆอยู่กับที่
ดี เอาวิ่งตามพี่พี่ยาวไว้
สีฟ้าอย่าสายตูดสีฟ้า
ฟ้าอย่าสาย โอ้ยอย่าฟ้า มันบอกอย่าอย่าสาย ใครไม่เต้นโยกไว้ ใส่อารมณ์เข้าไปหน่อยจะได้สนุกแต่ไม่ต้องคิดมากคลายเครียด โอ้ดีมาก ท่านี้เขย่าไห โดดไว้ ไหปลาร้า พี่ยาวหุบปากด้วยนะครับ อืมมัน อืม โอ้นี่ท่าอะไร เอาส่งเสียงหน่อยดีมาก อะไรไม่รู้นะอะไรไม่รู้นะบอกไม่ถูกเหมือนกัน สายเยอะๆเออ จำท่าไว้นะ เอาไปใช้ได้
เอางั้นบอกให้จำนะครับศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้าโอ้โหจำได้
วิ่งเลย
จะต้องการฝึกแล้ว จะต้องการฝึกแล้วครับ กราบขออภัยทุกท่านนะครับ กจาน ขออนุญาตนะครับ เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งเยาวชนสามร้อยคนนี้ จะเป็นพลัง ของจังหวัดภูเก็ตและเป็นพลังของแผ่นดิน ที่จะนำที่จะนำทำร้ายเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ
ติดไว้
ที่มันผมไม่รู้นะครับ ขณะนี้นะครับเป็นขบวน เยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด ทั้งหมดประจำภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลตำบลวิชิตและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ โดยจัดให้มีโครงการฝึกอบรมเยาวชนสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด ระดับเยาวชนทั้งหมดสามร้อยคน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย